สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่เมย์จะมารีวิวหนังสือนะคะ หนังสือเล่มนี้เมย์ได้มาครั้งแรกเห็นปกก็โหอยากเปิดอ่านเลยค่ะ ชื่อแมวเก้าชีวิตสอนฉันว่าเหมียวเหมียวเหมียวนะคะ แค่ชื่อก็แบบอยากลองอ่านแล้วค่ะ คือในเรื่องนะคะก็คือจะเป็นเกี่ยวกับแมว เขาคนเขียนอ่ะเขาถือว่าแมวมีเก้าชีวิต เขาก็จะมีประสบการณ์มากมายที่จะมาสอนเราค่ะ และที่บอกไปนะคะว่าแมวมีเก้าชีวิตก็คือ ชีวิตแรกเขาเป็นแมวนักธุรกิจค่ะ แล้วก็เป็นแมวนักเขียนค่ะ แล้วก็เป็นแมวเด็กสาวนะ แล้วต่อมาก็เป็นเคยมีชีวิตอย่างเจ็บปวด และจนที่เขามีชีวิตที่เจ็บปวดมากมาย เขาจึงมาสอนเราค่ะ ว่าเราใช้ชีวิตอยู่ต่อไปยังไง ถ้าเราเจอปัญหาต่างๆค่ะ เอามาดูบทเรียนแรกค่ะ ชีวิตที่หนึ่ง ไม่ว่าใครก็ใช้ชีวิตนี้เป็นครั้งแรกกันทั้งนั้น ชีวิตก็เหมือนรถไฟเหาะตีลังกาใช่ไหมคะ ชีวิตมีขึ้นแล้วก็มีลง แถมเวลาลงอ่ะ เราก็เร็วจี๋เหมือนรถไฟเหาะเลยค่ะ เวลารถไฟเหาะขึ้นก็ค่อยๆขึ้นใช่ไหมคะ แล้วมันก็ขึ้นยากด้วยค่ะ เปรียบเทียบกับชีวิตเราค่ะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องดีหรือไม่ดี ทุกคนต้องเจอมาหมดแล้วค่ะ จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะจะทำให้เรารู้สึกเฟลได้นะคะ เราอยู่กับตัวเอง เราพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุด มันดีที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็การเริ่มต้นนะคะ ไม่มีครั้งไหนที่ไม่เสี่ยง แต่ว่าถ้าไม่ลองทำอะไรเลย มันเสี่ยงกว่านะคะ เพราะเราจะไม่รู้เลยว่าเรามีศักยภาพอะไรบ้าง อันนี้จริงเลยค่ะ ถึงล้มเหลวบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ผิดพลาดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะเราก็เป็นมนุษย์คนธรรมดาคนนึงค่ะ เพราะฉะนั้น ไฟติ้ง นะคะทุกคน ต่อกันที่บทเรียนที่สองค่ะ มีแต่ความรักของฉันหรือเปล่าที่เหนื่อยขนาดนี้ ในบทนี้ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ค่ะของคู่รักเนาะ ไม่ต้องความสัมพันธ์คู่รักเพื่อนแบบนี้ก็ได้ค่ะ ทุกคนมักชอบโทษตัวเองใช่ไหมคะ พอมีใครคนใดคนหนึ่งพูดจาไม่ดีกับเรา เราก็จะโทษตัวเองว่าเราทำไม่ดีจนเขาต้องมาดุมาว่าเรา แต่จริงๆแล้ว มันก็ไม่ใช่เสมอไปค่ะ การโทษตัวเองมากๆไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะคะ มันเป็นการลดการนับถือตัวเองค่ะ หากเราคบกับใครแล้วเรารู้สึกว่าสูญเสียการนับถือตัวเอง ให้รีบออกมานะคะ อย่าให้ใครลดค่าเรา เพราะปากของใครนะคะ เมย์ฝากไว้ให้คิดนะ และความรักมีสมหวังและไม่สมหวังค่ะ เราต้องยอมรับกับการถูกปฏิเสธบ้างนะ มาต่อกันที่บทเรียนที่สามค่ะ การลาจากย่อมเป็นเรื่องเศร้า อืม มันเศร้าจริงๆนะ เมื่อรักก็ต้องมีเลิกใช่ไหมคะ การยึดติดก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะคะ แต่เข้าใจว่าเวลาเรารักใครเราก็รักคนนั้นมากๆเลยค่ะ ความรักคือการนึกถึงความรู้สึกและการแคร์อีกฝ่ายหนึ่งค่ะ หากอีกฝ่ายไม่มีความสุขที่จะอยู่กับเราแล้ว เราก็ไม่ควรดึงรั้งเขาไว้นะคะ และไม่ควรยึดติดเขาไว้ค่ะ เพราะแค่รักคำเดียวคงไม่พอค่ะ ในทุกความสัมพันธ์จะมีเวลาที่เหมาะสมของเขาค่ะ มันมีความสัมพันธ์ที่จังหวะลงตัวอยู่นะ ลองหาดูนะคะ เมื่อมีจุดเริ่มต้นของการแยกทางค่ะ การเลิกลาไม่ได้สิ้นสุดในขณะที่พูดว่าเลิกกันเถอะนะ แต่มันคือการได้รู้สึกถึงพื้นที่ว่างเปล่าที่เรามีให้กับตัวเอง เราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยไม่นึกถึงคนนั้นอีกเลยค่ะ และเหตุผลของการเลิกกัน มันก็แล้วแต่คนใช่ไหมอะคะ แต่สุดท้ายมันคือการเหนื่อยที่จะอยู่ด้วยกันนั่นเอง สุดท้ายเราก็อาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หรือสุดท้ายเราก็คือคนแปลกหน้า นั่นคือความสัมพันธ์ที่เราจบลงแบบไหน เราเลือกแบบไหน ที่มีความสุขก็พอนะคะ บทเรียนที่สี่ กลับมามีความกล้าอีกค่ะ ผลลัพธ์ที่ออกมามันอาจจะไม่สมหวังเหมือนตอนที่เราคิด ถ้ามันล้มเหลวบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ไม่มีใครทำครั้งแรกแล้วสำเร็จหรอกนะ อย่าอิจฉาคนที่สำเร็จ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังความสำเร็จของเขาทำอะไรมาบ้างค่ะ เขาอาจจะทำมาเยอะมากๆ แต่ว่าภาพความสำเร็จในโซเชียลที่เราเห็น คือตอนปลายทางแล้วนะคะ และไม่มีใครที่ทำแล้วจะล้มเหลวไปตลอดชีวิตหรอกค่ะ มันต้องมีดีสักอัน อย่าคิดว่าทำก็ไม่ได้ อันนู้นอันนี้ก็ไม่ได้ ยิ่งคิดแบบนี้ยิ่งลบนะคะ ลบกับตัวเองเลยนะ พอเราคิดว่าเราล้มเหลว ความคิดเราก็จะดึงดูดความคิดนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ สุดท้ายเราก็จะกลายเป็นคนที่ทำอะไรก็ล้มเหลว ตลอดไปนะ หากรู้สึกเหนื่อยล้า เราพักได้เลยนะคะ บางทีเราก็ไม่ต้องฝืนว่าเราเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้นะ เรามาถึงบทเรียนที่ห้ากันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะเชื่อตัวเอง อย่างแรกเลยค่ะ ต้องเคารพตัวเอง อย่าหวั่นไหวกับใคร อย่าหวั่นไหวกับคำพูดคนอื่นมากเกินไปค่ะ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลา เรามี เรามีดีในแบบของเรานะ ก็นั่นแหละ เราใช้ชีวิตแบบที่ฉันเป็นไง เราไม่ต้องพิเศษเหมือนใครก็ได้ค่ะ เราเป็นคนธรรมดา ที่เรารู้ตัวว่าเราทำอะไรได้ดีก็พอนะ ฟังเสียงของตัวเองให้เยอะๆค่ะ ไม่มีใครรู้จักเราเท่าตัวเราเอง ถ้าเรารักตัวเอง เราฟังเสียงตัวเองเยอะๆ เราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะ บางทีเราอาจจะไม่เห็นแสงสว่างในตัวเองค่ะ แต่จะมีใครบางคนหรือมีเพื่อนๆ เห็นในสิ่งที่เราทำอย่างแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สุดท้ายก็คืออย่าไปเปรียบเทียบกับใครจนเรารู้สึกท้อแท้ มันก็เหมือนด้านหลังของพระจันทร์ที่เราก็ไม่เคยมองเห็นใช่ไหมล่ะคะ มาถึงบทเรียนที่หกกันแล้วนะคะ เป็นคนที่ดีสำหรับคนดีเท่านั้น เอ๊ะ มันเป็นยังไงนะ ไม่มีคนที่ดีสำหรับทุกคนหรอกค่ะ ทุกคนต่างเป็นตัวร้ายของเรื่องเล่าของคนอื่นเสมอแหละ และยิ่งคนที่หวังผลประโยชน์กับเราค่ะ เขาไม่มีทางพูดดีๆกับเราลับหลังแน่นอน ต่อหน้าอีกอย่างลับหลังอีกอย่าง แบบนี้เราไม่ต้องเป็นคนดีกับเขาก็ได้นะคะ และเมื่อคำพูดนั้นทำให้เราเจ็บปวด เจ็บปวดย้ำคิดย้ำทำอยู่อย่างนั้น แต่คนที่พูดกลับไม่รู้สึกอะไรเลย แบบนี้เราควรจะปล่อยวาง ปล่อยใจไม่ต้องคบกับเขาอีกแล้วนะคะ และเมื่อเชื่อใจใครและเขาคนนั้นทำให้เราผิดหวัง นั่นคือการคัดกรองคนที่เหมาะสมกับเราที่สุดแล้วค่ะ และเมื่อโตขึ้นเพื่อนเราก็จะน้อยลง เวลาจะคัดกรองคนที่ใช่อยู่กับเราค่ะ คนที่ไม่ใช่ค่อยๆออกไปนะ ไม่ต้องเสียใจหากเพื่อนเราจะน้อยลง แต่ตรงดีใจว่าสิ่งว่าคนที่อยู่กับเราคือคนที่มีคุณภาพจริงๆค่ะ มาถึงบทเรียนที่เจ็ดกันแล้วค่ะ บางครั้งความเจ็บปวดก็กลายเป็นพลังนะ ความท้าทายและได้ลองทำอะไรใหม่ๆ คือการต่อสู้กับตัวเอง ทำตามอย่างที่เราคิด ไม่ต้องสนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไง เราทำสิ่งให้ดีที่สุดก็พอค่ะ เปลี่ยนความอิจฉาคนอื่นที่เขาทำได้ดี มาเป็นการฝึกฝนและทำให้ดีได้มากกว่าเขาหรือว่าให้เท่ากับที่เขาทำดีกว่านะคะ หากวันนี้โชคไม่เข้าข้างหรือไม่เป็นตามที่ฝันก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเราได้พยายามเต็มที่แล้ว มาที่บทเรียนที่แปดแล้วนะคะ จะมีความสุขเท่าที่ใจเราต้องการค่ะ ตอนนี้ความสุขเรากำลังต่อคิวอยู่นะ แม้จะมีอุปสรรคและความลำบากใดๆเข้ามา เมื่อนึกถึงหลังจากนี้มันก็ผ่านไปได้แล้วนะ ความปวดร้าว ความเจ็บปวดก็แค่ชั่วคราวแหละ แต่ความสุขสิมันจะยืนยาวตราบเท่าที่เราต้องการค่ะ เธอมีสิ่งที่ดีมากมาย อย่าทำลายความสุขด้วยสิ่งที่ไม่มีเพียงอย่างเดียวค่ะ อย่าเอาชีวิตไปผูกติดกับคนอื่นมากเกินไปค่ะ เพราะเมื่อไม่เป็นไปตามฝัน เราก็จะเจ็บปวดมากกว่าเดิมค่ะ ลองค้นหาความสุขที่เรามองเห็นได้ด้วยตัวเอง สิ่งเล็กๆของเราก็เป็นความสุขได้นะคะ ความสุขเราอาจจะไม่ต้องยิ่งใหญ่มากเท่าจักรวาลก็ได้นะ และเดินหน้าและไปต่อค่ะ ถ้าดีมันจะกลายเป็นความทรงจำที่ดีค่ะ ถ้าแย่มันจะกลายเป็นประสบการณ์นะ ถึงแม้ถึงแม้ความพยายามตอนนี้มันอาจจะยังไม่เห็นผล แต่อีกไม่นานดอกไม้เราก็จะเริ่มผลิบานสดใสแน่นอน และคนที่เราต้องหมั่นดูแลเสมอค่ะ คือตัวเราเองนะ ไม่ใช่ใครที่ไหน อย่าลืมล่ะ มาถึงบทเรียนที่เก้าค่ะ บทสุดท้ายของเจ้าเหมียวเหมียว อย่าไปกลัวกับความล้มเหลว ให้คิดง่ายๆ ถ้าล้มเหลวก็ทำใหม่ได้ ถ้าไม่ได้ก็ช่างมันสิ เราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันนะ และนี่คือทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้ที่เมย์ฝากไว้ให้อ่านกันนะคะ เป็นหนังสือที่ทุกคนอ่านได้ตลอด แล้วเป็นฮิวใจทุกคนได้ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้เมย์ลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ